สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาสอนเล่นสกูตเตอร์กันนะคะ ก่อนแรกให้ทุกคนแบบว้าคูเปอร์ นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็ให้ตั้งสติก่อนนะคะว่าเราไปหรือว่าไม่ไปนะคะ แล้วว่าเราไปดีกว่า ก่อนแรกให้เราเดี๋ยวเราใช้ขานี้ให้ดูก่อนนะคะขาซ้ายก็คือปก ไม่ปกติมากนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูก่อนว่าถ้ามาล้มเดี๋ยวเราสอนข้างนี้นะคะข้างนี้ก็คือธรรมดาแบบไม่ล้มอะไรมากนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราก็มาสอนข้างนี้พอเดี๋ยวกลัวทุกคนล้มแล้วก็เรายังไม่ได้สอนนะคะ หนึ่งสองสามเราให้เอาขาแบบเรียวๆหน่อยนะคะเรียวๆตรงนี้ให้มันแบบแน่นหน่อยนะคะทุกคนของเรานี่แน่นสุดเลย นะคะทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งไป นู่นนะคะ วิ่งไปนู่นนะ ทุกคนดูนะดูนะ หนึ่งสองสาม ทุกคนอันนี้มันก็เดี๋ยวเราสอนใหม่เนอะ พอเดี๋ยวเราไม่ถนัดเนี่ยทุกคนถนัดตรงเนี้ยล้ออะนะคะทุกคนดูไว้เลยนะคะ อ่าเนื้เดี๋ยวเราวิ่งไปหาตากล้องนะคะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ หนึ่งสองสาม อันนี้ก็ไม่เคยปกติเลยนะคะทุกคน มันคือแบบ อ้าว ทุกคนเมื่อกี้รถมานะคะไม่มีอะไรมาก ทุกคนเราก็ก่อนแรกให้ทุกคนแบบดูมองสกูตเตอร์ว่ามันทำได้ถ้า ถ้าขาพลิกแบบ ถ้าขาพลิกแบบนี้เป็นว่าล้มแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราล้มให้ดู ถ้าทุกคนล้มให้ทุกคนอ่ะจับมือ ให้ให้จับตรงนี้ก่อนนะคะจับตรงล้อจับตรงนี้จับตรงนี้นะคะ จับตรงนี้นะคะทุกคนจับตรงนี้ โอเคไหมคะ ถ้าใครล้มแบบต้องเดี๋ยวเราสอนล้มนะคะ ว่ามันล้มยังไงแล้วก็สอนการที่ไม่ให้แบบแผลเยอะแผลเยอะตรงนี้เป็นตรงนี้โอเคไหมคะ ก่อนแรกให้ทุกคนแบบ ค่อยๆ ให้ทุกคนแบบอยู่เฉยๆถ้าถ้ามันล้มแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราแบบเบรกตรงนี้นะคะแล้วพอเสร็จถ้ามันล้มแบบฉีกขาแบบนี้นะคะแล้วเราก็รีบกระโดดแบบแบบนี้แล้วก็ถ้ามันล้มหงายแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็แล้วก็ช่วยจับไอ้ตรงนี้นะคะที่ ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะที่เราชี้แล้วพอเสร็จ ที่เราแบบ ล้ม ล้มตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จแล้วก็แบบล้มแบบนี้นะคะ
พอ